สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาแต่เฮือนน้องเอิญแล้วพี่น้อง น้องแทนฮ้องกะตื่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิพากันเมือบ้านและสองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย เห็นแต่มือน้องแทน เห็นบ่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง น้องแทนนั่งหน้า เอ้ย ว้า น้องแทนนั่งหน้าพี่น้องเอ้ย เมือบ้านกับน้องแทนสองคนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิได้มาอยู่บ้านปางแล้วเนาะ เที่ยวเมือเที่ยวมาเนี่ยพี่น้อง ถ้าบ่เมือพุ้นก็ขึ้นพี้พี่น้อง เพราะว่าทางพี้ก็เฮือนย่าเนาะ เฮือนน้อง เฮือนย่า ทางพุ้นก็เฮือนพ่อกับเฮือนแม่เนาะ เฮือนอีพ่อกับเฮือนอีแม่นะพี่น้องเนาะ เมือทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ย มาเล่นทางใดก็ได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ น้องแทนเฮาก็นอนตื่นพี่น้องเอ้ย หามเอ้ย สบายดีปะลุงนะแม่ลูก บาย พากันขับรถพี่น้องเอ้ย สองแม่ลูก พากันค่อยเมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ หา ว่าซั่นน้องแทนนะ หา แวะเฮือนพ่อใหญ่ก่อน เฮ้ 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 เอ๊ะ เบิ่ง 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 แวะเฮือนพ่อใหญ่ก่อนพี่น้อง ก่อนสิเมือกะ
มาอยู่เฮือนอยู่ซานแล้วบาดนี้
มาแวะหาเพิ่น มาแวะหาพ่อใหญ่ บ่เคยให้อุ้มจักเทื่อพี่น้อง จักเพิ่นเป็นหยัง บ่เคยให้อุ้มจักเทื่อ ผู้อื่นน่ะอุ้มได้ แต่พ่อใหญ่น่ะอุ้มบ่ได้
มา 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 แกอุ้มดีกว่า
เท่าใดอีพ่อน้ำเกลือนะ น้ำสโลมนะ
ไม่ ลมเลือด มันสิปลุกตัวไหนแหละ
เขาสโลมเลือดมื้ออื่นพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันอากาศมัน
ฮ้อน
ฮ้อน แล้วก็เลยบ่ได้ใส่ เพิ่นว่าถ้าใส่มื้ออื่นเช้า ซื้อมาแล้วซะ
ยังแล้ว ให้บักวันเข้าไป เอาบักวันเข้าไปได้วางเว้นนี่ มันจะเช้าว่ามันบ่มี ให้มันไปหา ถ้ามันบ่ได้เลยไปเขาแล้วมาซ้อมอื่น
เขาหั่นแหละ
มันจะเป็นวินกูนะ
ซักยาวิตามินตลอด เพราะเพิ่นกะเฒ่าแน่เลยเนาะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาอยู่พี้
70 แล้ว
ถ้าเฮามานอนจะสิขึ้นไปนอนอยู่พุ้นอยู่บ่ซะ อ้าว เพิ่นสิขึ้นไปนอนอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิขึ้นไปนอนเป็นหมู่หลานน้อยเพิ่น
<coughs>
ให้พ่อใหญ่อุ้มหน่อยก็ลูก
แกอุ้มดีกว่า
ให้พ่อใหญ่อุ้มหน่อยก็ บ่ให้อุ้มจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มาแต่เฮือนย่าเอิญ
มันยังสิให้อุ้มอยู่แล้วบัดยาม
เออ บัดยามมา มันก็ให้อุ้มแหละ มันยังบ่ทันได้ติด
จากแอวอยู่
อีพ่อใหญ่ลูกให้อุ้มนึกว่า ให้อีพ่อใหญ่อุ้มนึกว่า
นะ บาย
พากันได้หยังกินแลงซะ
ว่ากูไปซื้อปิ้งไก่มากินเฮือนบักคง
เพิ่นไปซื้อปิ้งไก่กินพี่น้องเอ้ย
หัวโป๊ะ หัวโป๊ะ หัวเป
ให้พ่อใหญ่อุ้มนึกว่าลูก
หัวเป หัวเป หัวเป
หืม ว่าซะ ให้พ่อใหญ่อุ้มหน่อย ไว้
หัวเป
ให้พ่อใหญ่อุ้มแน่
หัวเปได้ไง
<laughs>
ได้
ค่ำเติบเลยพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นว่าสิพากันฮุบมา นึ่งข้าวก็สิขึ้นไปนึ่งอยู่เทิงผู้วันนี่
น้อยหนึ่งอยู่เฮือนกูแล้วมึงมาแล้วก็ดี หนึ่งอยู่เฮือน
มาเขา มาเขาเพื่อนเด้อพ่อ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เขายังหลายบ่เขา
จุ๊บ จุ๊บ กูจะ
เมือแล้วพี่น้อง
ไปบอก
เมือแล้ว สิพากันเมือแล้วกับน้องแทน เมือก่อนเด้อพ่อ มื้ออื่นพุ้นแหละ กันเมือแล้วพี่น้องเอ้ย กับน้องแทนสองคน พ่อใหญ่เพิ่นน่ะสิเข้าน้ำเกลือ เพิ่นบ่ได้เข้าซ้ำมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าเพิ่นน่ะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นจังสิเข้าว่าซะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นจังสิเข้า เพิ่นว่าอากาศมันจังเย็นแหน่จักหน่อย เพิ่นสิเข้าน้ำ อันน่ะ น้ำเกลือ น้ำสโลมเนาะพี่น้องเนาะ ทางต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย แวะหาพ่อใหญ่ เพราะว่าเฮือนนั่น เฮือนน่ะมันอยู่ลุ่ม เฮือนละบ่าวน่ะเพิ่นอยู่ลุ่มเนาะ อันนี้ก็อยู่เฮือน สิเมือเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะสิได้แวะหรือบ่ได้แวะนะพี่น้องเนาะ เออ น้องแทนนอนหางกระตื่น อีพ่อเมือแล้วบ่เนาะ มาแว่คือเก่าพี่น้องเอ้ย กายบ่ได้ดอกเพราะว่า มาลูกลงเล่นนำเขาเอื้อยก่อนบ่ มาแม่ เอาลงมา อึบ
เอามาเบิ่งให้มันขาดสอง บ่เชื่อหรอก
น้องอันนี้เพิ่นซาหัวให้ลูกเพิ่นพี่น้อง ว้าย ซาจังซี่แหละ แต่ข่อยยังซาแบบนี้ หากคู่มื้อนี่บ่ได้ซาแบบนี้แล้วคู่มื้อนี่ ดูดมือตัวเองบ่นั่นน่ะ โอ้ย ดูดมือเสียงดังจอดๆ ว่าซะ ซาหัวให้ลูกเพิ่นเนาะ เออ มื้ออื่นนะฮุบมา มื้ออื่นนะ โอ้ย ขอบใจหลายๆ ลืมแล้ว
ลืมหดหมวก
ลืมหอดหมัวบักห้ำ เมื่อไรเนาะพี่น้องเดินทางต่ออีกซองไม่ลูกค่ำไหม น้องแทนนอนห้องกระตื่นก็เลยแวะมานี่พี่น้องเอ้ย ทางต่ออีกเลยพี่น้องนี่ก็คือเฮือนพี่น้องนี่แหละเฮือน แต่ว่าบ่ได้แวะแล้วพี่น้องเอ้ยกายแล้วพี่น้อง ก็เลยค่ำเติบแล้วก็เลยสิเมื่อเลยแหละ เมื่อเลยแหละพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย เมื่อแล้วนะคะเนาะ ฮะ เห็นอะไรลูกฮะ อ้าวรถไปได้นอกขี่ไว้แท้นอก อืม น้องแทนได้หมวกแทนใส่ได้ใส่หมวกข้ามเลยพี่น้องเลย ก็เลยสิข่าวเมื่อซะ น้องแทนนอนหากระตื่น พ่อแม่เพิ่นก็อาจสิพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ยอย่าทิ่มได้ลูกอย่าทิ่มได้ เป็นอะไรลูก ถอดหมวกออกทิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ขี่รถมือเดียว มานั่งนั่งนั่ง สบายดีป่ะลูกแล้วก็บอกหลานนี่ โอ้ ไอ้ ไอ้ เฮ็ดอะไรลูก มาแต่บ้าน ป้าเพิ่นถามพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ก็มีแต่ป้ามีแต่ลุงทั้งนั้น พ่อ ใกล้สิฮอดบ้านเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย ค่อยเมือนี่แหละเนาะ โอ้ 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 ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ทางมันเป็นคลื่นพี่น้องเอ้ย ป้า อ้าว บักหล้ายกมือเฮ็ดหยังลูก โอ้ บักหล้าเก่งได้ บักหล้า ฮอดขัวพี่น้อง ฮอดขัวแล้ว ขัวบ้านเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดบ้านแล้ว ฮอดตีนบ้านแล้วพี่น้อง เลยขัวมาแล้วพี่น้องเอ้ย มากับน้องแทนสองคน แต่ว่าอาจสิบ่ได้แวะซะดอกเนาะ อาจสิได้เมือเลยแหละ ขี่ไวบ่ได้ดอก เพราะว่าของเต็มตะกร้าอยู่ มีนมน้องแทน เออ กายมาแล้วพี่น้อง กายเฮือนย่ามาแล้ว บ่ได้แวะ บ่ได้แวะเพิ่นดอก อีแม่ใหญ่สงสัยเมือผูกงัวแล้ว อีแม่ใหญ่นี่ อาสาวมาหยัง เออ ได้บ่ น้าสาว นั่น วิดบ้านแล้ว ไป ไป ไปปะ บา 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 เสียงน้องแทนร้องเพลง จ้า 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 คือบุบ่ ฮอดเฮือนย่าแล้ว ฮอดเฮือนปู่บอยแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย บ่ได้ซื้อ ลาเลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนน้องฮอดเพียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย เสียงหัวแฮ่ๆ บ๊ายบายพ่อพี่น้องเอ้ย